ครับสวัสดีครับท่าน Professor จูจวงปิง ที่เคารพ ท่านคณาจารย์ นักศึกษา ญาติมิตรผู้ปกครองนักศึกษาทุกคนครับ ผมในนามของมหาวิทยาลัยเกริก อยากจะขอร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการศึกษาและความก้าวหน้า ของมหาวิทยาลัย ที่เรียกว่า หนานชาง University หนานชาง University ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เติบโตขึ้นมาจากการหลอมรวม วิทยาลัย เทคโนโลยี และวิทยาลัยการแพทย์มา จนกระทั่ง เมื่อปีพคศสองพันห้านะครับ สองพันห้า ถึงได้มาเป็นมหาวิทยาลัย <coughs> หนานชาง อย่างสมบูรณ์ และก็เติบโตขึ้นมา ด้วยความทันสมัย ด้วยความก้าวหน้า และ ได้สร้างบัณฑิต ใหม่ๆเกิดขึ้นจนกระทั่ง ได้ชื่อว่ามี คุณภาพแบบที่ เขาเรียกว่า Double First Class Double First Class นี่สำคัญครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่า Double First Class นี่แสดงถึงความ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นหนึ่ง มหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งที่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งครบร้อยปีนี่ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย และขอย้ำความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยเกริก กับมหาวิทยาลัยหนานชาง ว่าเราจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางการศึกษา และการพัฒนาประเทศจีนประเทศไทย และที่สำคัญก็คงจะเป็นการส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน ใกล้ชิดสนิทสนม มากยิ่งขึ้น ท่านอธิการบดีที่เคารพครับ ผมขอถือโอกาสนี้ กราบเรียนให้ท่านทราบ ถึงข้อเท็จจริงบางประการ ของมหาวิทยาลัยเกริกครับ มหาวิทยาลัยเกริกซึ่งตั้งขึ้นในประเทศไทยแล้วก็เป็นของ คนไทย ในสมัยของอาจารย์ดอกเตอร์เกริก มานานกว่า หกสิบแปด หกสิบเก้า ปีแล้วครับ แต่วันนี้อยากจะเรียนว่าเราเห็นว่า ประเทศจีน มีความสำคัญใกล้ชิดกับประเทศไทย ภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนรวมทั้งการศึกษาจีน ก็มีความก้าวหน้าและทันสมัยมาก เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกริก ในสามปีที่ผ่านมา เราจึงได้พัฒนา หลักสูตรนานาชาติ ที่เป็นภาษาจีน ทั้งปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอก ให้ ทันสมัยทันเหตุการณ์ ทันความจำเป็นและความต้องการ ของโลกยุคใหม่ครับ เราก็ มีความยินดีดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ ประเทศจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทย คนจีนให้ความสนใจกับคนไทย และเมืองไทย นอกจากเราจะเห็นว่ามีการมาท่องเที่ยวกันจำนวนมากขึ้นและมากขึ้นแล้ว เรายังเห็นนักศึกษาที่สนใจจะมาเรียนเมืองไทยมากขึ้นด้วย เฉพาะที่มหาวิทยาลัยเกริกนั้น ใน สองปีที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาเพิ่มขึ้น จากที่ มีจำนวนน้อย กลายเป็นมีจำนวนพัน และวันนี้ เรามีนักศึกษาจีนเกินกว่า สามพัน คนแล้วครับ นักศึกษาไทยก็เพิ่มขึ้นเพราะว่า มีความหวังว่า ถ้าได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก นอกจากจะได้เรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ ตามหลักสูตรแล้ว ยังสามารถที่จะ ได้ความรู้ได้ความคิด ได้การแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาจีนและอาจารย์จากประเทศจีนด้วย ทำให้นักศึกษาไทยและผู้ปกครองพ่อแม่ของนักศึกษา สนใจมหาวิทยาลัยเกริกครับ ในโอกาสนี้ อยากจะถือโอกาส บอกว่าเราภูมิใจที่จะได้ร่วมมือใกล้ชิดสนิทสนมกันกับมหาวิทยาลัยหนานชาง อย่างน้อยที่สุดในทางการแพทย์การสาธารณสุข มหาวิทยาลัยเกริกก็อยากจะริเริ่มเพิ่มเติมโดยความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยหนานชาง ที่สำคัญอยากจะบอกสั้นๆในโอกาสนี้เพื่อแสดงความยินดี กับท่านอธิการและคณะอาจารย์ทั้งหลายก็คือ โครงการ One Belt One Road ของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประเทศจีนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระบบ การศึกษา ระดับมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต้องค้นคว้าต้องให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ตั้งสถาบันขึ้นมาสถาบันหนึ่งเรียกว่าสถาบัน ไทย China ASEAN Center ไทย China ASEAN Center นี่ ต้องการเน้นให้ความรู้ให้ความเข้าใจว่า เราจะ ร่วมมือกันอย่างไรระหว่างประเทศไทย ประเทศอาเซียนและประเทศจีน ในกรณีที่เป็นโครงการร่วมกันที่สำคัญวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ One Belt One Road เพราะโครงการ One Belt One Road นั้น มีคนสนใจไปทั่วโลก และโครงการ ก็เกิดขึ้น ทั่วโลกเช่นกันครับ ที่สำคัญใกล้ตัวก็คือ ก็เข้ามาสู่ประเทศไทยและจะไปอาเซียน ผมคิดว่าท่านนักศึกษาของเราปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ไม่ว่าเป็น ภาษาจีนภาษาไทยหรือแม้แต่อังกฤษ ถ้าได้ศึกษาค้นคว้า และร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะทำให้เห็นภาพว่า เมื่อมีเส้นทางที่ผ่านมา อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเมืองใหม่เกิดขึ้นโลจิสติกเกิดขึ้นสินค้าการผลิตโรงงานอุตสาหกรรม หรือเทคโนโลยีต่างๆก็คงจะมีเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น นักศึกษาของเราต้องเตรียมความพร้อม สถาบันที่สองที่เราตั้งขึ้นก็คือสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำซึ่งมหาวิทยาลัยเกริกเชื่อว่า ภาวะผู้นำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคต เพราะฉะนั้นบัณฑิตทุกระดับต้องได้เรียนรู้ ได้สัมมนากัน เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยของเราทั้งสองคงจะมีโอกาสได้ร่วมมือและจัด สัมมนาภาวะผู้นำขึ้นครับ สถาบันที่สามคือสถาบันการจัดการ ความปลอดภัย ความปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆโดยธรรมชาติเช่นน้ำท่วม ฝนแล้ง ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันอยู่ในความหมายของคำว่า climate change ด้วย เราคงต้องเตรียมลูกศิษย์ของเรา บัณฑิตของเราครูบาอาจารย์ของเราให้รู้ว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ย เราอาจจะป้องกันไม่ให้เกิดไม่ได้ ห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ แต่ถ้าจะเกิด เราก็อยากจะให้มันมีอันตรายน้อย และความเสียหายน้อยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสถาบันนี้เรียกว่าสถาบัน การจัดการความปลอดภัย หรือแม้แต่โครงการที่เกี่ยวข้องกันกับ One Belt One Road นี่ก็อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรค อุบัติเหตุ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยคาดไม่ถึง เราต้องช่วยกันคิดว่าโครงการ One Belt One Road ที่เกิดขึ้น ใน ประเทศไทยประเทศอาเซียนเนี่ย และความหมายของประเทศจีนที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย มันมีอะไรที่จะเกิดขึ้น ได้บ้างแล้วถ้ามันเป็นอันตรายเราจะลดอันตรายได้ยังไง นะครับป้องกันได้ยังไง ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาครับนี่ก็เล่าให้ฟัง อย่างไรก็ตาม ปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ ประเทศไทยได้รับการ สนใจ เพราะได้ดำเนินการป้องกัน และ พิจารณา ทุกวิถีทางที่จะ ให้ อันตรายน้อยลงเนี่ยเป็นผลสำเร็จครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องทางการแพทย์ การสาธารณสุข จากประเทศจีนด้วย ความร่วมมือทางวิชาการเกี่ยวกับการแพทย์การสาธารณสุขก็จำเป็นสำหรับมหาวิทยาลัยของเราทั้งสอง ครับนี่คือความคิด ความรัก ความชื่นชมต่อการเจริญเติบโตของมหาวิทยาลัยของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากถือโอกาสนี้ อำนวยอวยพรให้ท่านอธิการบดี คณะผู้บริหาร ครูบาอาจารย์ทุกท่านนักศึกษาทุกคน ที่เกี่ยวข้อง ขอให้มีความสุข ขอให้มีความเจริญ ขอให้มีพลังในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยหนานฉาง ให้เจริญเติบโตก้าวหน้าทันสมัยยิ่งยิ่งขึ้น และขอให้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยของเราทั้งสอง มีความเจริญเติบโตเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณ และขอหวังไว้ว่าเราจะได้พบกันอีกในเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ